จะทำอย่างไรให้สามารถเพิ่มยอดขายให้กับรถยนต์ได้ ปัญหานี้เนี่ยน่าจะเป็นปัญหาที่ธุรกิจที่ขายเกี่ยวกับยานยนต์กำลังประสบปัญหากันอยู่ แล้วอย่างนี้ LINE Official Account จะมาช่วยตอบโจทย์ให้กับธุรกิจในกลุ่มยานยนต์ได้อย่างไรบ้าง ติดตามได้ที่นี่เลยค่ะ จะทำอย่างไรให้สามารถเพิ่มยอดขายให้กับรถยนต์ได้ ในเมื่อทุกวันนี้คนเริ่มไปโชว์รูมน้อยลงน้อยลงลี่เชื่อว่านะคะปัญหานี้เนี่ยน่าจะเป็นปัญหาที่ธุรกิจที่ขายเกี่ยวกับยานยนต์กำลังประสบปัญหากันอยู่ โดยเฉพาะอย่างยิ่งนะคะ สินค้าอย่างเช่นรถยนต์เนี่ยหรือว่ารถจักรยานยนต์ก็ตามแต่นะคะมีมูลค่าสูง จึงเป็นสินค้าที่คนต้องใช้เวลาในการไตร่ตรองค่อนข้างนาน เพราะนอกเหนือจากการเลือกแบรนด์แล้วนะคะเลือกสเปคเลือกรุ่นแล้วต้องไปดูรีวิวต่างๆ เช็คราคา และที่สำคัญคือบริการหลังการขายด้วยนะคะเป็นอีกสิ่งหนึ่งที่เรียกว่าเป็นปัจจัยที่หลายๆ คนเนี่ยเขาต้องพิจารณากันอย่างถี่ถ้วนนั่นเอง แล้วอย่างนี้ LINE Official Account จะมาช่วยตอบโจทย์ให้กับธุรกิจในกลุ่มยานยนต์ได้อย่างไรบ้าง ติดตามได้ที่นี่เลยค่ะ ฟีเจอร์แรกที่ลี่อยากจะแนะนำให้กับธุรกิจยานยนต์ที่กำลังมองหาลูกค้าใหม่อยู่ นั่นก็คือ Gain Friend Ads นั่นเองค่ะ Gain Friend Ads นะคะเป็นฟีเจอร์ที่เรียกว่าเป็นฟีเจอร์โฆษณาเลย ที่จะช่วยทำให้บัญชี LINE Official Account ของคุณเนี่ยออกสู่สายตาประชาชนมากขึ้น โดยเจ้าตัวโฆษณาตัวนี้นะคะก็จะไปแสดงผลอยู่ในพื้นที่ต่างๆของ LINE อย่างเช่น LINE Boom หรือว่า Timeline เดิมนั่นเองนะคะ ซึ่งโฆษณาเนี่ยก็จะไปในรูปแบบรูปภาพนะคะพร้อมกับปุ่มปุ่มหนึ่งนะคะเป็นปุ่มที่เมื่อลูกค้ากดเข้ามาแล้วเนี่ยเขาจะกลายมาเป็นผู้ติดตามบัญชีของเราทันที ซึ่งตัวนี้เองนะคะคุณสามารถกำหนดงบประมาณแล้วก็เลือกกลุ่มเป้าหมายเลือกความสนใจต่างๆนานาของลูกค้าได้นะคะว่าใครเนี่ยเป็นสเปคลูกค้าเป้าหมายของคุณ แล้วหลังจากนั้นนะคะที่เหลือก็คือขึ้นอยู่กับความคิดแล้วก็ไอเดียนะคะความคิดสร้างสรรค์ต่างๆของคุณในการทำแคมเปญออกมา ยกตัวอย่างเช่นนะคะคุณอาจจะทำเป็นแคมเปญ Test Drive ก็ได้นะคะว่าเชิญชวนมาทดลองขับรถดูก่อนนะคะเพียงแค่กดปุ่มเพิ่มเพื่อนเข้ามา ก็สามารถมา Test Drive ในรถยนต์รุ่นใหม่ล่าสุดแบบนี้ที่โชว์รูมของคุณได้เลยนั่นเองค่ะ แต่ถ้าธุรกิจของคุณเนี่ยมีเว็บไซต์นะคะมีหน้าให้ลูกค้าเข้ามากรอกข้อมูลนะคะเป็นฟอร์มเก็บข้อมูลแล้วให้เซลล์โทรไปติดต่อลูกค้าได้นะคะถ้าเป็นระดับนั้นแล้วเนี่ยลี่แนะนำเลยค่ะว่าให้เปลี่ยนจากการใช้ฟีเจอร์ Gain Friend Ad ไปเป็นการซื้อโฆษณาบน LINE Ads Platform ค่ะหรือที่เราเรียกกันย่อๆว่า แอล เอ พี นั่นเอง LINE Ads Platform นะคะเป็นแพลตฟอร์มสำหรับซื้อโฆษณา ซึ่งโฆษณานี้ก็จะไปแสดงผลบน LINE เหมือนกันนะคะสำหรับการซื้อโฆษณานะคะบน LINE Ads Platform คุณสามารถเลือกวัตถุประสงค์ได้หลากหลาย ยิ่งถ้าคุณมีเว็บไซต์นะคะคุณก็อาจจะสามารถเลือกวัตถุประสงค์ที่เรียกว่า Traffic หรือการส่งคนเข้าสู่เว็บไซต์ ให้เขาไปดูข้อมูลเพิ่มเติมบนเว็บไซต์ได้ หรือนะคะอาจจะใช้เป็นวัตถุประสงค์ที่ชื่อว่า Conversion นะคะ สร้าง action บางอย่างบนเว็บไซต์นะคะ เช่นส่งเข้าไปในหน้ากรอกฟอร์ม แล้วให้คนกรอกฟอร์มเข้ามานั่นเอง โดยที่ตัวแคมเปญของคุณนี้นะคะ คุณก็สามารถเลือกกลุ่มเป้าหมายได้ลึกยิ่งขึ้นอีก ยกตัวอย่างเช่นนะคะ คุณโชว์รูมอยู่แถวแถวพระรามสาม คุณก็อาจจะเลือก location หรือว่าสถานที่ของกลุ่มเป้าหมายให้อยู่ในละแวกพระรามสามก็ได้นะคะ และอาจจะเอาไปบวกกันกับแคมเปญของคุณ อย่างเมื่อตะกี้ยกตัวอย่างเป็น Test Drive ใช่ไหม แต่ว่า Test Drive อยู่ที่โชว์รูม รอบนี้อาจจะเปลี่ยนใหม่เป็น Test Drive ที่เราจะขับรถเนี่ยไปให้คุณทดลองถึงบ้านเลยอ่าพอเป็นแคมเปญแบบนี้ปุ๊บนะคะ มันคือการสร้างประสบการณ์ที่ดีให้กับลูกค้า คุณอาจจะต้องมีการเดินทางไปหาเขาหน่อย แต่แน่นอนนะคะ มันตอบโจทย์เขาช่วงนี้ไม่มีใครอยากออกนอกบ้านนะคะ อยากจะได้รับบริการตอนที่อยู่ที่บ้าน แบบนี้ก็คือ win-win กันทั้งสองฝั่งเลย มีโอกาสขายสินค้าได้ด้วยนั่นเองค่ะ ฟีเจอร์ถัดมาที่อยากจะแนะนำนะคะสำหรับกรณีที่มีการทำ Gain Friend Ad หรือว่า Line Ads Platform แล้ว แล้วมีคนเข้ามาเป็นผู้ติดตามของคุณแล้ว นั่นก็คือ Rich Menu นั่นเองค่ะ Rich Menu นะคะจะมีลักษณะเหมือนเป็นแผงนะคะ แล้วก็มีปุ่มเป็นปุ่มอำนวยความสะดวกเปรียบเสมือนทางลัดให้กับลูกค้าที่เข้ามาใน Line Official Account แล้ว สามารถกดและเกิด action ขึ้นได้ โดยเจ้า Rich Menu นี้นะคะเราสามารถเจาะช่องแบ่งได้สูงสุดถึง หก ช่องด้วยกัน และแต่ละช่องก็สามารถใส่ action แยกกันไปได้นะคะ แล้วแต่ว่าคุณอยากจะใส่อะไรเข้าไปในนั้นลี่ยกตัวอย่างให้เห็นภาพง่ายๆแบบนี้แล้วกันค่ะ คุณอาจจะแบ่งช่องไว้สักสองประเภทนะคะ ประเภทที่หนึ่งเนี่ยคือเอาไว้สื่อสารกับลูกค้าใหม่ อาจจะมีช่องที่ให้เขากดเพื่อดูรายละเอียดสินค้า รถยนต์รุ่นนี้สเปคเป็นอย่างไรนะคะ ดูข้อมูลต่างๆ ดูราคานะคะ อาจจะมีอีกปุ่มหนึ่งที่เป็นโปรโมชั่นพิเศษ แบบนี้ด้วยก็ได้ ให้เขาศึกษาข้อมูลเบื้องต้นด้วยตัวเองก่อน หรือถ้าจะให้ดีเลยนะคะ ถ้าคุณมี call center อยู่เนี่ย นี่แนะนำเลยว่าควรจะต้องมีปุ่มติดต่อผ่านการโทรนะคะ เราใส่ปุ่มติดต่อผ่านการโทรได้ แต่เชื่อว่าหลายคนถ้าเคยใช้ Line Official Account มาแล้ว และเคยสร้าง Rich Menu มานะคะ คุณอาจจะสงสัยว่า เอ๊ะ ไอ้ปุ่มโทรมันอยู่ตรงไหนนะ ทำไม่เป็น มันไม่เห็นมีให้เลือกเลย ไม่ต้องตกใจไปนะคะ วันนี้ลี่มีเทคนิคมาบอกค่ะ สำหรับปุ่มโทรนะคะ วิธีการทำนั้นง่ายมากนะคะ เพียงแค่อันดับแรกเลย คุณต้องเลือก Action เป็นลิงก์นะคะ เสร็จแล้วในตรงข้อความที่ต้องใส่นะคะ ให้คุณใส่คำว่า tel colon แล้วตามด้วยเบอร์โทรค่ะ เพียงเท่านี้นะคะ ปุ่มนั้นเนี่ยจากที่กดแล้วมันจะต้องเป็นลิงก์เว็บไซต์นะคะ มันจะกลายเป็นการกด แล้วแป้นพิมพ์ก็จะมีการพิมพ์เบอร์โทรศัพท์มาให้ ลูกค้าแค่กดปุ่มโทรออกอีกหนึ่งครั้งก็สามารถกริ้งกลางติดต่อมาหาเราได้แล้วนั่นเองค่ะ ลองเอาไปประยุกต์ใช้ดูนะคะ เหมาะกับธุรกิจของคุณมากๆเลย อีกหนึ่งฟีเจอร์ที่ควรทำสำหรับคนที่ไม่มีเว็บไซต์ หรือต่อให้มีเว็บไซต์แล้วเนี่ยก็ยังทำได้ด้วย ฟีเจอร์นั้นมีชื่อว่า Profile Page ค่ะ Profile Page นะคะเป็นเหมือนมินิเว็บไซต์ที่ผูกอยู่กับบัญชี LINE Official Account โดยที่คุณสามารถใส่รายละเอียดเกี่ยวกับธุรกิจเข้าไปในนั้นได้ เป็นการทำให้มีความน่าเชื่อถือมากยิ่งขึ้นเกี่ยวกับธุรกิจของคุณ ที่สำคัญคือคุณใส่ข้อมูลเกี่ยวกับ location นะคะใส่เกี่ยวกับเบอร์โทรศัพท์นะใส่กับวันเวลาเปิดปิด แล้วก็ยังมีส่วนอื่น ๆ ที่คุณสามารถปรับแต่งเองได้ เช่นการใส่ข้อความเข้าไป ใส่รูปภาพเข้าไป หรือแม้แต่การใส่ลิงก์ไปยังช่องทางอื่น ๆ ที่สำคัญคือนะคะตัว Profile Page นี้เนี่ย ถ้าคุณทำดีๆ มีการใส่คีย์เวิร์ดเข้าไปนะคะ สามารถติดอันดับบน Search Engine ในรูปแบบ เอส อี โอ ได้ด้วย ไม่ต้องใช้เม็ดเงินโฆษณาแต่ก็ติดอันดับได้ แนะนำเลยว่า Profile Page เนี่ยควรจะทำ แล้วยิ่งถ้าคุณมีการซื้อ Premium ไอ ดี ด้วยนะคะ เจ้าตัว Premium ไอ ดี เนี้ยมันจะไปต่อท้ายลิงก์ของ Profile Page คุณทำให้จดจำได้ง่ายและเข้าถึงได้ง่ายมากขึ้นนั่นเองค่ะ ความจริงแล้วนะคะยังมีฟีเจอร์อื่น ๆ อีกมากมายที่เหมาะสำหรับธุรกิจในอุตสาหกรรมยานยนต์เช่นคุณ หากคุณกำลังมองหาคนที่จะมาช่วยนะคะ set up ระบบต่างๆ เกี่ยวกับ LINE Official Account หรือว่าใช้งานฟีเจอร์ต่างๆ ให้มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น สามารถติดต่อ Go Online Agency Partner ของทางเราได้เลยค่ะ และสำหรับธุรกิจอื่น ๆ ที่อยากจะรู้ว่าฟีเจอร์ของ LINE Official Account เนี่ยมีอะไรอีกบ้าง และมาช่วยธุรกิจของคุณได้อย่างไร สามารถติดตามชมได้ที่นี่เลยค่ะ DIGITORY